ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ พรรคส้มยิ่งทุบยิ่งเละ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกล ดูเหมือนว่าจะได้พัดผ่านไปแล้วจากการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งนายณัฐชนชนะบูรณาศักดิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาชนพ่ายแพ้แก่นายจเด็จจันทราผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ถ้าเป็นภาษาของไหมสิริกัญญาตันสกุล แกนนำของพรรคประชาชนก็ต้องบอกว่า ความแรงของพรรคประชาชนที่เชื่อกันว่ายิ่งทุบยิ่งโตไม่เป็นจริงกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น2ครั้งหลังจากพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 จากพายุหมุนก็ได้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้วจริงๆการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 1 กันยายน 67 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนายชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์หรือหวุน ผู้สมัครจากพรรคประชาชน พ่ายแพ้ให้แก่กำนันตุ้ยวิวัฒน์นิติกาญจนา อดีตนายกอบจ.ซึ่งเป็นบ้านใหญ่แห่งจังหวัดราชบุรี และเป็นสามีของนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสสเขต 2 พรรคพลังประชารัฐ ด้วยคะแนนเสียง 242,297 ต่อ 175,353 คะแนน อาจจะยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเป็นสนามท้องถิ่น แต่การเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1 จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา เป็นสนามใหญ่ที่เป็นสนามระดับชาติโดยนายจเด็จจันทราหรือบูผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นสสสอบตกเขต 3 จังหวัดพิษณุโลกของพรรคเพื่อไทย จากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว ชนะนายณัฐชนชนะบุรณศักดิ์หรือโฟกผู้สมัครพรรคประชาชนซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยสสของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาด้วยคะแนนเสียงอย่างไม่เป็นทางการ 37,209 คะแนนต่อ 30,640 คะแนน นายณัฐชนชนะบูรณาศักดิ์แพ้นายจเด็จจันทราด้วยคะแนนหลักพัน แม้จะเป็นตัวเลขที่ไม่ทิ้งขาดยังถือว่าสูสี แต่ก็ถือว่าแพ้และแพ้อย่างชนิดที่ว่าเสียท่าด้วย เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เดิมของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตสส2สมัย ที่ครองพื้นที่นี้มาตั้งแต่ลงสมัครสสในนามพรรคอนาคตใหม่ในปี 2562 และในนามพรรคก้าวไกลครั้งล่าสุดในปี 2566 หากดูสถิติย้อนหลังจากการเลือกตั้งสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ซึ่งหมออ๋อง หรือนายปฏิพัฒน์สันติพาดา ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล มีชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้นั้น นายปฏิพัฒน์ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง 40,842 คะแนน คิดเป็น 41.35% ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 139,465 คน โดยเอาชนะคู่แข่งที่เข้ามาเป็นลำดับ 2 และลำดับ 3 แบบขาดลอย ทั้งนี้ลำดับ 2 นายอดุลวิทย์วิวัฒนาถจากพรรคพลังประชารัฐได้ 19,096 คะแนน คิดเป็น 19.33% ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และลำดับ 3 นายณัฐรัตน์ ชามภูนศจากพรรคเพื่อไทยได้ 18,180 คะแนน คิดเป็น 18.40% ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าหากพรรคก้าวไกลยิ่งทุบยิ่งโตหลังจากถูกยุบพรรคและอวตารมาเป็นพรรคประชาชน การเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกคราวนี้ก็ควรจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เพราะถือว่าเหล็กยังร้อน กระแสแห่งความร้อนแรง หรือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ดังวาทกรรมที่นักการเมืองของพรรคส้มพรรคนี้ชอบใช้ ก็ย่อมต้องมีคุณูปการเป็นพายุหมุนให้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ ดังนั้นก็ย่อมแสดงให้เห็นและพูดได้ว่า ความนิยมของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลแผ่วลง ไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนเมื่อครั้งที่พ่อฟ้าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล และแดดดี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล อันเป็นอารมณ์วูบวาบของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่แห่ไปตามกระแส เฉกเช่นการคลั่งไคล้ศิลปินดารานักร้องของเกาหลี โดยที่ไม่ได้มีจิตสำนึกทางการเมืองอย่างแท้จริง ประการที่สำคัญ พื้นที่สสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกนั้น เป็นพื้นที่ที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดายึดครองมาแล้วถึง2สมัย ถามว่าคะแนนที่นายปฏิพัฒน์เคยได้หายไปไหนหมด หากยึดตัวเลขจากการเลือกตั้งในวันที่ 24 มีนาคม 62 จากการที่นายปฏิพัฒน์ในนามพรรคก้าวไกลเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ด้วยคะแนน 35,412 คะแนน โดยทิ้งห่างนายเศรษฐากิติจารุรักษ์ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐที่ได้ 23,609 คะแนน และนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี อดีตเจ้าของพื้นที่เดิมเมื่อครั้งเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ 18,516 คะแนน ปรากฏว่าเมื่อนำตัวเลขจากการเลือกตั้งในปี 2562 ดังกล่าว มาหักลบกับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ที่นายณัชชน ชนะบูรณาศักดิ์ได้ 36,440 คะแนน เท่ากับว่าคะแนนหายไปกว่า 5,000 คะแนน และเมื่อเทียบกับปี 2566 ที่นายปฏิพัฒน์เคยได้ 48,42 คะแนน ก็ปรากฏว่าตัวเลขหายไป 10,000 กว่าคะแนน ถ้าหากเราดูภาพรวมทั้งหมดก็จะเห็นชัดยิ่งขึ้นไปอีกว่า กระแสความนิยมของพรรคส้มลดลง เนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้จากจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 54.95% ปรากฏว่ามีผู้หย่อนบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนถึง 7,216 ใบ ซึ่งถ้าประเมินว่าจำนวนนี้เป็นฐานคะแนนของพรรคประชาชน ก็เท่ากับว่าพรรคประชาชนถูกมวลชนสีส้มหันหลังให้ ในอีกทางหนึ่ง ถ้าหากฟังจากนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม อดีตสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมวิเคราะห์ก็จะพบว่า ในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ประชาชนกว่า 7,000 คน ไม่เอาทั้งฝ่ายรัฐบาล คือพรรคเพื่อไทยที่ชนะการเลือกตั้ง และฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนที่แพ้การเลือกตั้ง บรรทัดสุดท้ายนี้ต้องถามพรรคประชาชนว่า ยักไหล่แล้วไงต่อ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty